สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมท้องทุ่งนานะคะ แล้วก็มาดูว่าเราจะได้ข้าวเปลือกไว้กินประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นนาที่ทำอยู่ สิบแปด ไร่นะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวก็นี่ค่ะได้ข้าวมากินนะคะ เราก็แบ่งไปขายบ้างค่ะ แล้วก็นำข้าวเปลือกเก็บตากไว้กินค่ะ ไว้สีกินทีละหน่อยค่ะ ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าเราก็ปลูกผักกินเองด้วยค่ะ แล้วเราก็เก็บข้าวไว้กินเองแบบนี้ก็จะช่วยประหยัดนะคะ ในยุคนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วก็พวกแก๊สหุงต้มเราก็ไม่ใช้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมการเผาถ่านเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ อันนี้เราก็ตากข้าวไปนะคะ เพราะว่าแดดออกดีมากเลยค่ะ ตากประมาณสี่วันค่ะ ตาก ตากเสร็จแล้วก็ปิดด้วยผ้าเขียว แล้วก็คลุมด้วยพลาสติกนะคะ เช้ามาเราก็มาตากใหม่ ทำซ้ำๆอยู่อย่างนี้นะคะ ประมาณ สามสี่ วัน แล้วเราก็เตรียมกระสอบค่ะ เตรียมกระสอบพวกกระสอบน้ำตาลที่เราไปหาซื้อไว้นะคะ มากรอกใส่ เตรียมใส่รถอีแต๊กกลับไปบ้านค่ะ เอาไปเก็บไว้โรงเก็บของนะคะ นี่นะคะ ข้าวสวยไหมคะทุกคน เป็นข้าว ข้าวเปลือกที่เราตากนำไปสีกินอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เอาไปทำพันธุ์เลยค่ะ ก็จะเก็บไว้กินอย่างเดียวค่ะทุกคน ก็นอกจากคนกินแล้วที่บ้านก็เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาบ้าง ตัวสองตัวนะคะ ก็คนกินด้วยก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะค่ะ นี่ค่ะเราก็จะใช้กะละมังนะคะ ในการเก็บข้าวใส่กระสอบน้ำตาลนะคะ พวกกระสอบน้ำตาลกระสอบปุ๋ยนะคะ ใบจะใหญ่ดีค่ะ สามะ- สามารถเก็บข้าวได้เยอะ แล้วก็มีความหนาด้วยค่ะ เราก็จะกรอกไปช่วงนี้ก็อากาศดีค่ะทุกคน เหมาะที่จะตากข้าวเป็นอย่างมากนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ แล้วก็แดดก็ร้อนกำลังดีค่ะ นี่อย่างเช้าๆเราก็มาตากข้าวเสร็จ พอแดด แดดออกแล้วก็เข้าร่มไปทำงานอย่างอื่นนะคะ แล้วเย็นมาเราก็ค่อยมาเก็บค่ะ ระหว่างวันเราก็ตากข้าวค่ะทุกคน ค่อยๆเอาคลาดมา มาเกลี่ยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บได้ประมาณนี้นะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ เก็บทีเดียวเลยค่ะ เก็บภายในวันเดียวเลยค่ะ ให้หมดไม่หลงเหลือไว้แล้วนะคะ จะได้เสร็จไปอย่างอย่างหนึ่งนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะทุกคน นี่ก็เจ้าหมานะคะ มาเป็นกำลังใจ นี่นะคะ โพเพลพอดีใกล้ค่ำก็เก็บไปไว้บ้าน พอมีเวลาว่างก็มาเผาถ่านค่ะ ไม้นี่ก็มาจากหัวไร่ปลายนานะคะ ที่เจ้าของนาเขาให้ตัดแต่งกิ่งได้อย่างเดียวนะคะ เราก็อย่าไปตัดต้นนะคะ เราก็แต่งกิ่งให้มันดูโล่งๆหน่อยนะคะ ทุกคน กิ่งเราก็อย่าไปอย่าเอาไปไหนค่ะ เอามาเผาถ่านไว้เป็นที่สำหรับทำอาหารได้ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อแก๊สหุงต้มให้เปลืองเงินนะคะ ทุกคน นี่ก็เผาแบบนี้หั่นเป็นท่อนๆวางในในแอ่งที่ทำไว้แบบนี้ค่ะ ก็จะต้องมีฟางด้วยนะคะ ฟางนี่เราก็มีของเราเองอีกค่ะ เพราะว่าฟางก็มาจากที่นาค่ะ มาจากที่นาแล้วเราก็เก็บสะสมไว้นะคะ เอามาคลุมใช้เผาถ่านได้ค่ะทุกคน ก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ เผาถ่านก็เหนื่อยตรงที่ตัดไม้ยกไม้นี่นะคะ นี่ก็คือฟางนะคะ เราก็ทยอยใส่รถสำล้อ ส่วนตรงนั้นก็เป็นฟางก้อนค่ะ ที่ซื้อมานะคะ สำหรับกองนี้นะคะ ก็เขาอัดไว้แล้ว ก้อนละยี่สิบกว่าบาทค่ะ ส่วน ส่วนฟางที่กองไว้ก็เยอะอยู่นะคะ เราก็จะทยอยใช้ค่ะ ทยอยนำไปเผาถ่านค่ะทุกคน ก็ตะกุยใส่สำล้อทีละเที่ยวนะคะ ก็พอเผาถ่านได้หลุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ เพราะว่าการเผาถ่านก็ใช้ประมาณสองวันก็เสร็จค่ะ สามวันก็คุยได้แล้วนะคะ ฟางก็อยู่ในดินแล้วค่ะ เราก็จะขุดดินกลบนะคะ เหลือช่องไว้สำหรับจุดไฟนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำรดซะหน่อย เพราะว่าทั้งดินทั้งฟางทั้งท่อนไม้นี่แห้งมากๆค่ะ ก็จะจุดไฟได้ดีนะคะ นี่นะคะ ก็เตรียมท่อนไม้เล็กๆโยนเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะเป็นเชื้อไฟ เพื่อที่จะให้ถ่านติดไหม้ได้ดีนะคะ แล้วค่อยกลบดินนะคะ ให้เขาระอุอยู่ในนั้นค่ะ หลังจากที่คุ้ยถ่านเราก็จะได้ถ่านเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ ถ่านที่เป็นก้อนสวยไหมคะทุกคน ติดดีด้วยนะคะ ใช้ดีด้วย ตรงนี้ก็เป็นลักษณะกองถ่านที่เราเตรียมจะคุ้ยกองต่อไปค่ะ เป็นไงคะ รอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเก็บรุ่นนี้หมดก่อนนะคะ ผงถ่านก็เก็บไว้ใส่ต้นไม้ได้ค่ะ ใส่โรยหน้าแปลงผักได้นะคะ อันนี้ก็เก็บมาบ้านค่ะ เก็บมาใช้ประโยชน์ในการโรยแปลงผักค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเก็บอันนี้ก่อนนะคะ เก็บอันนี้เสร็จค่อยคุยอันใหม่ค่ะ นี่นะคะ เยอะแล้วก็เป็นก้อน เราก็จะเลือกก้อนๆใส่ในกระสอบแบบนี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ